คือองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าของเราเนี่ยในนามของเมืองเก่าเนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างช้านานนะครับคำว่าตำบลเมืองเก่าก็เป็นเมืองเก่า นะครับเท่าที่จำความได้ของนายกเนี่ยก็ได้มีความผูกพันกับควายกับการทำไร่ทำนาในตำบลเมืองเก่าของเรานั้นเนี่ย ทุกหลังคาเรือนเนี่ยจะมีควายเนี่ยอยู่ใต้ถุนบ้านเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าทำการเกษตรด้านทำไร่ทำนา ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่มีไอ้เทคโนโลยีในการลักษณะทันสมัยเข้ามามีเครื่องรถถึงรถไถอะไรเข้ามาเนี่ย การที่เราความผูกพันกับควายไทยเราเนี่ยมันก็เริ่มจางหายแล้วนะครับซึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลของเราเนี่ยได้เห็นความสำคัญอย่างยิ่งเลยควรที่จะอนุรักษ์ในเรื่องของพันธุ์ควายอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นเชิงเกษตรและเพื่อให้รักษาไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจนะครับ ในการจัดอนุรักษ์ควายไทยของตำบลเมืองเก่าเราเนี่ยเป็นปีที่สองซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับจะได้รับคำตอบชมอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนในการแต่ละฟาร์มที่อยู่ทั่วสารทิศของในประเทศเราหลายจังหวัดหลายภาคเลยที่เข้ามาแข่งกันซึ่งปีนี้เป็นปีที่สองรู้สึกว่าโอ้โหคึกคักมากเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจกับในชาวบ้านของตำบลเมืองเก่าของปราจีนนะครับสิ่งที่เหนือจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ภาคภูมิใจของพี่น้องชาว เมืองเก่าชาวกบินทร์บุรีชาวปราจีนเราก็คือ ได้รับถ้วยพระราชทานองค์ของพระเทพท่านซึ่งเป็นมหากรุณาธิคุณที่ชาวบ้านเนี่ยในตำบลภาคภูมิใจมากเพื่อเป็นให้พระเกียรติท่านอย่างสมพระเกียรติเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้มาเห็นการจัดงานทุกทุกค่ายทุกของฟาร์มแล้วเนี่ยก็ต้องชื่นใจนะครับที่ได้เข้ามาสัมผัสแล้วเนี่ยการอนุรักษ์ควายไทยของเมืองเก่าเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าเขาต้องรู้วิธีด้วยเพราะแต่ก่อนนั้นการเลี้ยงควายเราเนี่ยเราก็จะเลี้ยงกันแบบธรรมชาติซึ่งณปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับการผสมเชื้อพันธุ์ต่างๆแต่ละค่ายแต่อะไรเนี่ยพอมาถึงจุดนี้การตื่นตัวตื่นใจกับทั้งชาวบ้านในตำบลเราเนี่ยมีการตื่นตัวได้รู้วิธีเพราะว่าก็จะมีทั้งคณะคุณหมอปศุสัตว์นะครับเข้ามาแล้วก็ให้คำแนะนำว่าการผสมพันธุ์แบบไหนอย่างไงขั้นตอนยังไงให้อ่าให้ได้อ่าเนื้อให้ควายได้มีคุณภาพ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากและองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่ารวมทั้งหัวหน้าส่วนทุกส่วนเนี่ยภาคภูมิใจมากที่เราได้จัดงาน อนุรักษ์ควายไทยหรือว่าควายงามควายงามควาย งามนะครับเป็นสิ่งที่ภูมิใจของตำบลเรามากเลยนะครับก็ต้องขอบคุณสื่อทุกช่องเลยนะครับที่เข้ามาทำข่าวแล้วก็เข้ามาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ช่วยฝากประชาสัมพันธ์ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่จะไม่ได้จางหายจาก ระบบของควายนะครับซึ่งควายไทยเนี่ยก็ต้องบอกยอมรับว่ามันเป็นของคู่บ้านก็ว่าได้เป็นของคู่กับชาวนาก็ว่าได้ที่เราควรที่ต้องอนุรักษ์ไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานและทำไงที่จะอนุรักษ์ก็ต้องให้รู้ในเรื่องของการผสมพันธุ์การขยายพันธุ์ที่ให้มีคุณภาพ นะครับ ก็ต้องขอบคุณสื่ออย่างยิ่งเลยนะครับ ในนามของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่านะครับ พร้อมพี่น้องชาวตำบลเมืองเก่าก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ทางสื่อแต่ละช่องนะครับ